สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม Armored Core นะครับ Fires of Rubicon นะครับก็เป็นเกมภาคที่ 6 ของซีรีส์ Armored Core นะครับซึ่งผมไม่เคยเล่นเลย <laughs> นะ ไม่เคยเล่นเลยนะว่านี่ก็มาลองกันครับ นี่ก็เป็นยานอวกาศหรือเปล่ายานอวกาศอะไรเอ่ยนะฮะน่าจะเป็นยานอวกาศที่บรรทุก หุ่นยนต์ของเราหรือเปล่านะ
Time to get to work, 621.
ได้เวลาของ 621 นะ
Powering down your entry capsule. On my signal.
ส่งพลังงานไปที่สัญญาณนะฮะ ศูนย์ประสาทสั่งการเหรอหรืออะไร อ๋ออันนี้น่าจะเป็นดาว รูบิคอนหรือเปล่า
Activate the AC.
น่าเป็นรูบิคอนนะฮะ เปิดใช้งาน AGC อะไรสักอย่าง อันนี้อะไร อะไรอ่ะ ยิงอะไรอ่ะ อ้าว โดนยิงเอาอะไรอ่ะโดนยิง มานะฮะเหมือนโดนยิงด้วยโดนอะไรวะ นี่ ยังไง แล้วก็พังเลย อ๋อนี่ไงหุ่นเราโดดออกมาครับ แล้วก็พุ่งดิ่งเข้ากำแพงซะ หุ่นเราโดดเข้ามาฮะ มา ไม่เคยเล่นเลยนะไม่เคยเล่น Armored Core เลยนะจริงๆมันเป็นเกมสมัยแบบ Play 2หรือเปล่าน่าจะใช่นะ ก็คือไม่เคยเล่นเลย เอาว่า
Descent to ISB 2262, Rubicon 3, complete.
Rubicon 3เปิดการใช้งาน
Your position is grid 135.
เอาละ โอ้ยเดี๋ยวมาดูแบบว่า
Off target, but within permissible range.
มันก็ดูเท่อยู่นะ
There's a catapult ahead.
มี missile ข้างหลังด้วย
Use it to close the gap.
มาโอ้ ก็คือเป็น คือเราเป็นหุ่นยนต์ที่
Activating combat mode.
มนุษย์เหรอหรือไงเป็นมนุษย์ที่เป็นหุ่นยนต์อย่างเงี้ย ว้าวอันนี้ผมจะใช้เป็นคีย์บอร์ดเมาส์นะครับไม่ได้ใช้จอยนะเพราะว่าน่าจะเล่นไม่ถนัดนะ โอเค แยดแค่เอาว่าโอ้ โอ้ เดี๋ยวนะ โอเคตั้งหลักก่อน spacebar คือ jump นะฮะ spacebar คือลอยขึ้นไปคือบินขึ้นไปนะ spacebar ค้างนะ โอเค การ จัดการต่างๆนะครับมันก็ใช้พลังงานเหมือนกันทั้งหมดเลยนะฮะพลังงานก็คือหลอดข้างล่างนะไอ้หลอดเนี่ยที่มันจะหายไปโอเคมีสแกนนะครับแล้วก็มี repair นะมีการซ่อมแซมนะครับโอเคไป เราได้ โอ๊ยอะไรอะ ใช้คาเมรานะครับจะเป็นการล็อกเป้านะก็คือเหมือนว่าตัวเกมจะล็อกเป้าให้เลยนะครับโอเคก็คือจะล็อกให้เลยนะมีการเคลื่อนไหวอย่างนี้ก็คือการ
Those guard mechs.
แบบเปลี่ยนเป้าหมายนั่นเองนะ ครับ
Perfect chance to test your AC.
กดคลิกขวาค้างก็คือการยิงปืนนะโอเค เอ้ยพังแล้ว ยิงครับยิงครับ Shift ครั้งหนึ่งก็คือการหลบนะคือการ dash นั่นเองนะมันก็เหมือนกับการเล่นเกมโซทั่วไป โอเคไปครับ ก็คือถ้าแบบว่า กด shift ครั้งเดียวนี่คือจะไม่เสียพลังงานใช่ไหมก็คือ วิ่งเร็วได้นะครับวิ่งเร็วได้เรื่อยๆเลยE คือการสวิตช์เป็น missile นะครับอ๋อ อันนี้คือการฟันเข้าไปนะครับอันนี้เป็น target on กับ off นะ เป็นการล็อกเป้าที่ปิดกับเปิดนะครับถ้าเป็น ปิดเนี่ยมันก็จะไม่ล็อกนะฮะมันก็จะล็อกแบบนี้นะครับเนี่ยมันก็จะหันกล้องไปให้เลยนะครับก็เหมาะสำหรับ จอยดีนะครับโอเคกด E คือการใช้ missile นะครับ missile จะพุ่งไปอย่างนี้ อันนี้ผมจะปิด target เป็น off ไปแล้วกันนะครับ เอ้ยจะตก อย่าพึ่ง กดคลิกขวาคือยิงนะโอเคโอเคอุ้ย missile ไปฮะ หลบกระสุน วิ่งไปฟัน หลบยิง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  โอ้โห แบบว่าตราหน้ารับกระสุนนะ บอกเลยว่าเป็นการตราหน้ารับกระสุนนะครับ อันนี้คือ ใช้ E ค้างนะครับ ในการยิง missile ในการชาร์จยิง missile หรือเปล่าโอเคกด E ค้างก่อนฮะ E ค้างแล้วก็ยิงไป ใช่ไหม อ้าว คือไงวะ <laughs> ไงวะอ่าฮะ อ๋อกด F ที่ประตูว่านึกว่าทำลายประตูโอเค กด C คือการซ่อมแซมนะ
Your AC's taking damage. Patch it up.
AC นายมี damage แล้วให้ก็ซ่อมซะ หน่อยครับ
Repair kits remaining.
See the contaminated city down there?
เหลือ repair แค่ 2 อันนะฮะ
That's where you're landing.
เหมือนจะต้องไปที่ landing นะฮะอันนี้น่าเป็นที่ landing หรือเปล่า
Access the catapult.
โอเคอันนี้น่าจะเป็นที่ยิงนะฮะเหมือนที่ยิงหุ่นยนต์ออกไปหรือเปล่าใน trailer นะ เคยเห็นอยู่นะ ไป ใช่ปะ เออนั่นแหละใช่ใช่ใช่ ก็คือยิงออกไปนะยิงแบบยิงหุ่นยนต์ออกไปลงไปข้างล่าง ว้าว ภาพสวยอยู่นะทำไปเล่นไป นี่ฮะแล้วก็ยิงออกไป
Time to fly, 621.
อ๋อลุ้นอยู่ยิงเร็วดิ เออ โว้ว ทำไปเล่นหนา อันนี้คือรูบิคอนนะครับ
If we get our hands on Rubicon's coral, we'll make a killing. Plenty for a merc with a fried brain like you to buy their life back.
มันเหมือนแบบ เหมืองอะไรสักอย่างหรือเปล่า นี่ฮะ เฮ้ยแล้วแม่งเท่ว่ะเอาไปเล่นหน่อยแม่งเท่ว่ะ เออแม่งเท่ว่ะดีดี
Enough chat, back to work. Scavenge the AC wrecks ahead and find a valid mercenary license.
นี่เราก็ ต้อง มุ่งไปข้างหน้านะครับเหมือนว่าเราต้องไปที่ตรงนั้นหรือเปล่าที่
We're illegals here. You'll need ID to operate.
มุมกล้องมันแพนไป การเป็นหุ่นยนต์นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายจริงนะข้างหน้ามีศัตรูครับ shift คือ boost โอเค เราก็เข้าไปนัวเลยเราก็ยิง missile ออกไปฮะยิงหลบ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 แล้วก็ฟัน ก็คือจังหวะที่ฟันเขาเรียกว่าฟันดาบนะมันก็จะมีจังหวะแบบ
Eliminate them.
slow นิดนึงนะ การแบบจังหวะอ๋อโอเคมี cooldown ด้วยนะครับ เรียบร้อยหมดตี้บอกเลยน้อง ชิป เว้ย อ๋อ
Picking up signals from AC Rex.
S อ่าฮะ S คือ cancel the boot นะฮะ โอ เค
Follow the markers.
แล้วก็บินไป แล้วก็ใช้ control ในการพุ่งทะยานไป เยดเค โคเท ไปครับ ชาร์จแล้วก็ยิง ฟันก่อนเลยไอ้ เฮ้ย AC มา ยิง missile บินมา แล้วก็ยิงปืนเข้าไป ฟัน จริงๆเห็นเขาบอกว่าภาคนี้นะครับ สามารถปรับรูปแบบได้แบบว่าตามที่ต้องการเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ อยากได้แบบระยะใกล้ อุ๊ย อะไรวะเนี่ย อุ๊ย เหี้ย ตัวอะไรวะ คืออะไร ตัวอะไรก่อน
That's the PCA's planetside force. Keep a low profile.
ยิงครับ
We don't want them breathing down our necks.
ยิงครับ อันนี้มันพวกเราเปล่าหรือว่าไม่ใช่ น่าจะใช่พวกเรานะ อันนี้อะไรอะ object ครับไปดูกัน
Extract the pilot data.
คืออะไร
I'll analyze it from my end.
อันนี้คือน้ำแม่หุ่นยนต์ที่พังรอบก่อนหรือเปล่า ใช่ใช่ใช่ครับ
Corp license, easily traced.
เป็นไฟล์ของเขานะ
Forget it.
มันจะมีอยู่ประมาณ 2-3 ที่นะ เดี๋ยวดูกัน โอ้มันก็ไกลอยู่แล้วเนี่ย นะต้องไปฝั่งโน้นครับฝั่งนู้นใกล้กว่า โอเค แล้วก็พุ่งทะยานไปเลย โอ้หมด <laughs> หมดไวไปนิดนึงนะ แต่ก็โอเคอยู่ เคมโอ้มันรีไวอยู่นะ มันรีไวอยู่ มันรีไวอยู่ พุ่งไปฮะ เอ้ยศัตรู enemy spotted โอ้ย เอาเหรอฮะ เอาเหรอ
Machines. Good thing you've got a blade.
ยิงไม่ทราบไป ยิง เอ้ย มันมีโล่ว่ะตอนนี้มันมีโล่ว่ะ มันมีโล่ว่ะ ได้ เรียบร้อย โอเค อันนี้เป็น object เหมือนกัน พุ่งไป เก็บ object เอาไปยิง missile เฉยเลย อันนี้อะไร น่าจะเป็น AC ที่พังก่อนหน้านี้หรือเปล่านะ น่าจะใช่ เหมือนว่าเป็นแบบส่วน แบบเขาเรียกไฟล์ในการประกอบนะครับ
This one's already expired.
เหมือนว่าเรา สามารถเก็บไอ้พวกเนี้ย
Keep looking.
แล้วเราก็เอาไป craft เอาไปทำเป็นหุ่นของเราได้ ประมาณนั้น ประมาณนั้น เอ๊ะต้องไปที่ object ตรงนู้น เอ้ย มีศัตรูอีกแล้ว เฮ้ย ไอ้พวกหุ่นกระป๋องทั้งหลาย เฮ้ย หลบ เหมือนมีอะไรมาข้างล่าง มา นั่นไงว่าแล้ว ยิง missile ออกไป สวน ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวนี้ ฝั่งนู้น เฮ้ย ป้อมปืนเหรอ สวนไปก่อน ยิง แล้วก็ฟัน ไม่โดนนะ โอ้ย 100โอ้โห AP นี่คือข้างคือเลือดนะฮะก็คือพลังงาน เขาเรียกว่าอะไรความเสียหาย ยิง missile ออกไป พังไหมพังแล้ว เราต้องไปฝั่งนู้นหรือเปล่า โอ้มันเหมือนเป็นเหมืองอะไรสักอย่าง ยิงเรียบร้อย ฮู้ ไหนวะ นี่ไงไอ้พวกหุ่นกระป๋องทั้งหลาย มันเหมือนไอ้นี่อะไรนะใน Star Wars อ่ะมันคืออะไรวะจำไม่ได้แล้ว ไปทางนู้นนะโอ้ยโอ้โหศัตรูเต็มไปหมดเลย ยิง missile ออกไป เหมือนเราต้องไปเล่นข้างบนนะเราต้องแบบอยู่บนยานนะ ไม่บนยานไอ้บนตึกนะ แล้วยิงโอ้ย มึงยิงมาจากไหนตั้งหนาวะเนี่ย กูโดนยิงไม่หยุดเลย เหมือน เกิดมา เพื่อรับ damage จริงๆกู เอาคืนไปโอ้ย โดนอะไรอ่ะอ๋อ stun นะครับโดน damage หนักๆแล้วมันจะ stun นะนี่อ๋อไอ้หลอดเหลืองๆหลอดเหลืองๆมันคือ หลอดเหลืองๆมันคือเป็น damage นะที่ได้รับนะ คือถ้ามันยิ่งโดนเยอะเนี่ยมันก็จะทำให้เรา stun ได้นะ โอ้ท้าทายอยู่นะ ต้องพยายามอย่าให้โดนเยอะครับไม่งั้นเราจะติดฮิตนะ โอ๊ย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 เดี๋ยวก่อนมันมีไหนอีกวะ เลือดกูหายไปครึ่งหลอดแล้วแม่ง น้องบินมาไปฝั่งโน้นตรงนั้นมีหุ่นเยอะอยู่ มาแบบโคตรเท่บอกเลยไอ้พวกนรกทั้งหลาย ยิงยิงยิง ฟัน โอ้ย ยิงไปลูกกระสุนหมดก็ต้อง reload นะ เอ้ย เอ้ยหลบล็อกหลบหลบ ฟัน มันพังแล้ว ยิงไปสายส่วนคืนไปด้วย พังไหมเออพัง ไอ้กรวก เก็บมาฮะ เก็บมาอันนี้เป็นข้อความหรือเปล่าหรืออะไร เป็นหุ่นนะเป็นหุ่นเป็นหุ่น
It's still valid, but the pilot's rank is no good. We can't use this.
พอเรามีแรงสูงขึ้นแล้ว
I've picked up one more wreck system.
อันนี้ทำลายได้ป่าวะ โอ้ยทำลายได้
Transmitting marker. Go and check it out.
นี่ทำลายไม่ได้ไอ้พวกเนี่ยไอ้พวก เนี้ยทำลายได้หมดเลยนะก็โอเคอยู่ ไป ผมไม่มีแต่น้ำตรงนี้นะ มันเป็นเมืองที่ ถูกทิ้งร้างหรือเปล่าหรือว่าไม่ถูกทิ้ง เป็นแท่นโดดนะตรงนั้นโอเคไปไม่ถึงแม่ง โอ้ย โดนยิงอีกแล้วเหรอเอาไป เอาไปอีกเอาไปอีก อะไร ยิงไม่ซ้ายออกไป
Right shoulder ammunition at 30%.
เออ เอ้ยมันถึงได้ไงวะเดี๋ยวนะ
Right hand ammunition
ไปแล้วเจอกัน
at 50%.
ฟันแม่งเลย หลบ หลบ มา โอ้ยชอบตอนแม่งสไลด์แบบแม่งเท่ชิบหายเนี่ยตอนสไลด์อย่างเงี้ยแม่งเท่มาก ลูกหมด ลูกหมดรอก่อนไอ้น้อง ไปครับ บอกเลยเท่เดี๋ยวขอดูหน่อยนะว่ามันใช้ทรัพยากรเยอะหรือเปล่านะครับก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ ก็ถือว่าไม่ได้ไอ้นี่มากครับ ไม่ได้กินทรัพยากรมากโอ้ยโดนอะไรอีกวะเนี่ย เอาอะฮะเอาอะฮะโอ้ย
P at 50%.
ยิงไม่ตายออกไป พังไหมน่าจะพังแหละ นี่ต้องไปที่ไหนวะ เหมือนมันจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ต้องขึ้นมาที่ตึกตรงนี้ก่อนฮะ เพื่อเก็บ energy แล้วก็พุ่งขึ้นไป ร้อยไอหุ่น ไดโนเสาร์ นี่เป็นที่โดดนะที่จำเนี่ย โอ้ เยเคแม่งเทจัดเลยกด control ในการคือ Accelerate Boost นะฮะโอเค
Try accessing the wreck.
มีบอสหรือเปล่าตรงเนี้ยไม่มีใช่ไหม เห็นเขาบอกว่าบอสแรกมันยากนะครับยากเกินไปนะลองดูนะมันจะยากจริงหรือเปล่านะ นี่ก็เก็บ object ไปก่อนนะ
Registration number RB23.
Checkpoint reset นะ นั่นมันอะไรวะ มันคืออะไรอะแดงๆ
Sign.
เฮ้ยมันมาแล้วนี่ไง
Looks like they weren't onto you after all.
โอ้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 
I'm in no mood
เราต้องหลบว่ะต้องหลบว่ะต้องหลบว่ะเฮ้ยโอ้โห
but it doesn't matter. Take it out now, they won't have enough to ID.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังติดฮิตนะระวังติดฮิตนะบอกตัวเองกันระวังติดฮิตนะ <laughs> มันยิงมาแล้ว
AP
หลบ
at 30%.
โอ้โหโหโหไอ้เหี้ยแม่ง อุ้ยซ่อมก่อน ลืมเลยอะ โอ้ย เฮ้ยทำไมซ่อมไม่ได้อะ
Use your mobility in the air to get clear of explosions.
เฮ้ยซ่อมไม่ได้ชิบหายแล้ว มันซ่อมไม่ได้กูกดเพียงเลขผิดเหรอ ก็ไม่ผิดเดะ ตอนนี้ผมว่าแก้เรียบร้อยแล้วนะก็คือ กดปุ่มผิดนะแค่นั้นเลย เอ้ยมันก็จำมาได้เป็นเลข3หรือเปล่านะแต่ก็ไม่ใช่นะครับก็เป็นตัว C นะ จำปุ่มผิดนะมา
Registration number RB23.
อันนี้ก็ น่าจะได้แล้ว
Rank fits the bill.
ได้ซ่อมบอกเลยตอนนี้ได้ซ่อมแล้ว ขอร้องเลยแม่ง
They weren't onto you after
โอ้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 ระวังครับระวังครับระวังครับ ยิงไม่ซ้ายไปก่อน
To pick a fight with the PCA.
หลบฮะหลบฮะ
But it doesn't matter. Take it out now, they won't have enough to ID you.
โว้โว้ โว้โว้ ใช้ พวก สถาปัตยกรรมไม่เป็นประโยชน์ ยิงไม่ซ้ายออกไป ฟันได้ปะเอ้ยมาดิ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 แล้วยิงครับยิงยิงแล้ว missile ออกไป โอ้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 หลบหลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อย ใช้สถาปัตยกรรมเป็นประโยชน์
Use your mobility in the air to get clear of explosions on the ground.
หลบ ล็อกเป้า โอ้ยแม่งมีกระสุนตามหลังมาอีก เออ โอ้ย stun พอดี stun พอดีเลย เสียดายมากจะฟันซะหน่อย
AP at
หลบ
50%.
หลบครับหลบบินหลบบินหลบกระสุนหลบกระสุน สุนติดตามหรือเปล่าสุนไม่ติดตามหลบยิง หลบโอ้ ยิง missile แม่งไม่โดนเลยเอาจริงๆนะ อย่างเงี้ยน่าจะโดน โดนปะเออโดน โอ้ย
At 30%.
ซ่อมเอ้ยมากูได้ซ่อมแล้วบอกเลยยิง missile ออกไป ยิงยิงหลบ เออมา ใช้สถาปัตยกรรมไม่เกิดประโยชน์ โหแม่งคือกระจายกระสุนมาแบบเยอะมาก ยิง missile ออกไป
AP at 50%.
โอ้ย ยิงไปอีกลูกกระสุนหมด หลบ มาทางนี้วิ่งมาหลบฝั่งนี้ปึ๊บหลบ เว้ย พังมะเนี่ยเนี้ยมันดูเป็นกล่องๆนะ ยิงไหม โอ้ยโหแม่งยังเฉียวโดนอีก โอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ มา โอ้โหโหโห
At 30%.
โหหมดแล้วนะที่ซ่อมหมดแล้วนะ มันขนาดไหนกันเชียววะฮะ มันจะขนาดกันเชียววะฮะขนาดกันเชียววะฮะ หลบ missile มายัง หลบกระสุน โอ้ย หลบ โอ้ยโอ้ยโดน stun หรือเปล่ายัง หลบยิงไม่ได้ไป ลอยขึ้นมาแล้วก็พุ่งไปฟันไม่โดน โดนแล้วทีนึง ยิง missile
Shoulder ammunition at
วู้
50%.
วู้ รอนี้ก่อนรอนี้ก่อนเดี๋ยวแม่งต้องยิง missile แน่ๆเลย ไอ้เหี้ยแล้วกูโดนเต็มๆเลยชิบหาย ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปหลบ โอ้ย โอ้ยโอ้ย ยิง ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป หลบ หลบเฉียงหลบเฉียงในหลบเฉียงหลบโอ้ยหลบหลบเฉียง โอ้ยโหโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โอ้โอ้ โอ้จะพังจะพังกูเนี่ยจะพัง ยิงไม่ตายออกไป เออ ไปฟัน ยิงไม่ตายด้วยหลบ นิดเดียว เดี๋ยวก่อนนิดเดียว นิดเดียวจริง วู้ อ๋อถ้าเราลอยนี่ก็คือมันก็หลบ missile ได้นะจริงๆอ่ะ ยิง missile ไป เนี่ยเห็นนะหลบ missile ได้นะทำเล่นไป โอเคโอเค เราต้องใช้วิธีการสกกสแก๊กหลบนะโอเคสกกสแก๊กอะหลบปุ๊บสกกสแก๊กหลบ ยิงยิงยิงมัน missile มาแล้ว อ๋อโอเคโอเค นี่การที่โดน damage นะโดนเหมือนเดิมไอ้เหี้ย ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป missile เข้าไปหลบ บินขึ้นมา missile ไม่มีเอายังมีอยู่ โอ้โห โอ้โหโดนเต็มเต็มเลยโอ้ยโอ้ยฟันสักทีหนึ่งได้ไหม อ้าวแล้วกูมาอยู่นี้เลยกูว่ายิงเขาเลย โอ้ย ฟันอีก มา ไม่เท่าไหร่หรอกมึงอะ ซ่อมอีกบอกเลย โอ้ยโอ้โหโอ้โห หลบมาโอ้ยหลบหลบเป็นไง ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่เอ้ยเอ้ยเหี้ยแต่เลือดกูจะหายไปครึ่งหลอดแล้ว โอ้ย
AP at 50%.
รู้แล้วกูรู้แล้วว่ากูจะพังแล้วเดี๋ยวก่อนดิสตันอีกแล้ว มันยิงไม่หยุดเลยว่ะ โอ้โหโอ้โหเกลียดไอ้ปืนกลมากๆเลยอะ
30%.
ไอ้ missile ไม่เท่าไหร่นะปืนกลแม่งอะคือแบบ ส้นตีนหีหมามากโอ้ย โอ้โอ้โอ้ สตันอีกแล้ว ไม่ถึงด้วยอ่ะไม่เป็นไร พุ่งมาแล้วกูก็ฟัน ทีหนึ่งสองที ยิง ฟันอีกทีหนึ่ง สตันแล้วสตันแล้ว แล้ว missile กูหมดโอ้โหนิดเดียว missile เติมช้าจัด
We got what we came for. Tie up the loose end, 621.
missile แบบว่าเติมช้าจัดอะ หลบ แล้วกระสุนแม่งเลี้ยวตึกได้คิดดูดิ จะบ้า เนี่ยได้นะ กระสุนแม่งอ้อมตึกได้อะโอ้โอ้โอ้โห โหต้องหลบอ่ะต้องหลบอ่ะ ยิงไป มึงนะ มึงนะ มึงกับกูอะ มันต้องสักตั้งหนึ่งเหรอวะ ไป ฝันสองทียิงไม่ซ้าย เอ้ยมาดิ แค่นี้เอง มาเข้ามาไอ เครื่องบินปลากระป๋องทั้งหลาย
Confirmed. Heavy combat helicopter is down.
ก็ไม่ยากเท่าไหร่ก็ไม่ยากเท่าไหร่ ได้อุ่น
That's all for our work here today, 621.
ได้อุ่นอยู่ได้อุ่นอยู่ ก็ไม่เท่า ไหร่
What's the call sign from that license you picked up?
โอ้โหบอกเลย อันนี้อะไรอะโคมไฟหรือเปล่าได้ชิ้นส่วนใหม่ครับมา
Raven.
ซ่อมอันนี้อะไรวะ
That's your new name here on Rubicon.
New name Rubicon นะ อะไรเหรอ Mission complete เรียบร้อยครับโอ้โห เห็นปะไม่เท่าไหร่เลยนะฮะ โอเคก็วันนี้ขอจบไปที่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอกัน part ต่อไปนะครับจะเป็นยังไงจะเป็นหัวร้อนอีกนิดนึงหรือเปล่าก็รอดู part ต่อไปนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ